เป็นเรื่องป้าย3ขาหรือ4ขานะอันนี้มีประโยชน์มากนะเวลาเพื่อนๆเนี่ยมีกิจการห้างร้านขนาดกลางๆขนาดใหญ่ก็คงไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะเขามีวิศวกรที่คอยให้ปรึกษาอยู่แล้วนะคือเพื่อนๆเนี่ยเป็นร้านขนาดกลางนะครับขนาดเล็กขนาดย่อมๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากจะขึ้นป้ายสูงๆป้ายร้านใหญ่ๆแบบนี้นะครับแบบที่ร้านใหญ่ๆเขาห้างร้านใหญ่ๆเขาใช้กันนะมันก็จะเจอปัญหานี้ได้นะครับที่ช่างโรจน์เคยเจอปัญหามานะครับก็คือว่าเลือกใช้ขาป้ายนะครับเป็น3ขานะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมต้องเป็น3ขาทำไมต้องเป็น4ขานะครับ เรื่องแรกเลยนะขาป้ายนะครับ3ขาหรือ4ขาดีนะก็มาดูก่อน3ขาเป็นแบบไหนนะครับเขาจะเอาเหล็กท่อเนี่ยใหญ่ๆนะครับเอามาสานมาประกอบกันเขาเรียกเสาประกอบนะครับที่เห็นเป็น3ขาคือขาด้านหนึ่งมีเหล็กท่อเนี่ยที่ตั้งขึ้นไปตรงๆเนี่ย3ขานะครับก็ช่างโรจน์จะเรียกว่าเสาป้ายที่เป็น3ขานะไม่ใช่ว่ามันมี3ขาอยู่ในป้ายตัวนั้นนะแต่ป้ายเนี่ยมี2ขาใหญ่ๆนะครับขาข้างนึงเนี่ยเอาเหล็กท่อใหญ่ๆเนี่ยมาสานเป็น3ขานะเป็นเสาประกอบแบบ3ขานะครับมาดูฝั่งหนึ่งมันก็จะเห็น2ขาพอไปดูอีกฝั่งหนึ่งเมื่อกี้นะครับรูปเมื่อกี้นะรูปนี้นะก็จะเห็นว่ามีขาเดียวนะพอไปหันมองอีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นว่ามันมี2ขานะครับพอมันประกอบแล้วก็จะเป็น3ขาในเสาต้นใหญ่ต้นหนึ่งนะครับอันนี้คือช่างโรจน์เรียกเสา4ขานะขาข้างหนึ่งเอาเหล็กท่อใหญ่ๆนะครับมาประกอบเป็น4มุมนะครับเป็นเสา4ขานะมองทางซ้ายมองทางขวาก็จะเห็นว่ามันเป็น2ขาทั้งหมดเลยนะมันเหมือนกับรูปสมมาตรกันนะครับอันนี้คือหน้าตัดที่มัน เอามาประกอบให้มันเป็นคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับจะเห็นว่าตรงนี้เป็นป้ายใช่ไหมลมมันจะเข้าฝั่งนี้ใช่ไหมเขาก็เลยก็เอาทางนี้ให้กว้างกว่าทางนี้นะครับเอาด้าน A เนี่ยกับด้าน B นะครับด้าน B เนี่ยจะแคบกว่าให้ประกอบมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับมองอีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นว่ามันเป็น2ขาเหมือนกันมองทางด้านแคบก็จะเห็น2ขามองทางด้านกว้างก็จะเห็น2ขานะแต่ตอนแรงลมเนี่ยมันเข้าเนี่ยมันไม่เลือกที่จะเข้าทางไหนนะมันเข้าได้ทุกทิศทุกทางนะครับแต่ว่าเราวิศวกรเนี่ยก็จะคำนวณว่าแรงลมเนี่ยมันเข้าทางด้านหน้าป้ายเพื่อให้เกิดแรงที่ในการวิเคราะห์เนี่ยมันเป็นแรงที่มากที่สุดงั้นถ้าเสาที่มันเป็น3ขาเนี่ยนะครับมันจะเข้าทั้ง2ฝั่งเลยถูกไหมเวลาเขาขึ้นป้ายเนี่ยไอ้ด้าน2ขาก็จะป้ายแปะไปฝั่งหนึ่งไอ้ด้านที่มีขาเดียวก็จะป้ายแปะไปอีกฝั่งหนึ่งงั้นตอนลมมันเข้าเนี่ยมันก็จะเข้าด้านที่มีขาเดียวกับด้านที่มี2ขาอย่างนี้นะไอ้ด้านแคบๆเนี่ยมันก็เข้านะมันก็เข้ามันเข้าทุกที่ทุกทางเลยครับมันไม่วิกฤตเท่ากับด้านที่มันเข้าทางด้านป้ายใหญ่ๆนะครับพอมันเข้าทางด้านที่เป็นขาเดียวนะเรามาซูมมันที่โคนเสานะครับก็จะเห็นว่าสีแดงนะครับเป็นด้านที่ขารับแรงอัดนะเพราะลมมันเข้าทางด้านขาเดียวทางนี้นะครับนี่นะงั้นพอมันเข้าทางด้านนี้นะป้ายมันจะโน้มมาทางนี้นะครับงั้นขาเนี่ยที่ขามันเนี่ยนะครับมันจะต้องมีแรงดึงลงเพื่อไม่ให้ป้ายมันล้มถูกไหมงั้นพอมันโน้มมาหาอีกฝั่งหนึ่งไอ้ด้านสองขามันก็พยายามที่จะดันขึ้นดันขึ้นนะมันต้องสมดุลกันนะครับงั้นไอ้ด้านที่เป็นสีฟ้าเนี่ยเป็นแรงดึงเนี่ยนะครับมันจะเกิดแรงดึง ที่ขานั้นเต็มๆเลยนะพอมาดูด้านแรงอัดนะด้านสีแดงนะไอ้ด้านแรงอัดเนี่ยมันเป็น2ขาอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ขาเดียวนะไอ้2ขาเนี่ยมันรับแรงอัดมันจะช่วยกันรับนะครับไอ้ขาเดียวกับ2ขาเนี่ยมันต้องสมดุลกันนะต้องสมดุลกันมันสมมติมันดึงลง2หน่วยมันก็ต้องดันขึ้น2หน่วยเพื่อไม่ให้ป้ายมันบิดไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับงั้นป้ายมันจะตั้งอยู่ได้นะงี้ด้านแรงอัดตัวเนี้ยด้านสีแดงอ่ะมันจะไม่ค่อยวิกฤตเท่าไหร่นะครับมันจะไปวิกฤตด้านสีฟ้าคือด้านแรงดึงนะเพราะว่า มันมีอยู่ขาเดียวที่มันรับแรงนะครับด้านแรงอัดเนี่ยมันมี2ขาช่วยกันนะสรุปอย่างนี้นะครับพอมาดูแรงลมเข้าทางด้าน2ขาบ้างนะพอแรงลมเข้าด้าน2ขาปุ๊บนะครับลมมันพัดมาปุ๊บมันก็จะเกิดการโยกของโครงสร้างของป้ายทางนี้นะครับมันจะโน้มไปทางนี้เหมือนกันเลยนะเหมือนกันเลยเหมือนกับเข้าทางด้านขาเดียวนะครับแต่ว่าทีเนี้ยพอมันเข้าทางด้าน2ขาแล้วเนี่ยด้าน2ขามันจะเกิดแรงดึงเพื่อไม่ให้ป้ายล้มใช่ไหมงั้นแรงดึงตัวเนี้ยมันจะเกิดที่2ขาที่อยู่ข้างหน้านะครับ2ขานี่จะเป็นตัวรับแรงดึงลงมางั้นมันจะช่วยกันนะครับแต่ว่าไอ้ด้านที่มันมีขาเดียวเนี่ยนะครับมันจะเป็นแรงอัดขึ้นมันจะเป็นแรงอัดขึ้นงั้นทำไงให้มันสมดุลก็คือสมมติมันเกิดแรง2หน่วยดึงลง2หน่วยงั้นดันขึ้นก็ต้อง2หน่วยเหมือนกันนะครับงั้นป้ายมันถึงจะตั้งอยู่ได้นะครับถ้าเกิดว่ามันดึงไม่เท่ากันหรือว่ามันอัดไม่เท่ากันเนี่ยมันจะโน้มไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับงั้นจะเกิดการโยกของป้ายได้เยอะนะครับหรือว่าป้ายจะเกิดการล้มลงมาอย่างนี้นะครับถ้ามันรับแรงได้ไม่เท่ากันนะงั้นมันต้องสมดุลกันนะครับทีนี้กรณีนี้มันวิกฤตยังไงนะครับคือด้านหลังนะครับด้านที่มันเป็นป้ายขาเดียวนะป้ายขาเดียวเนี่ยกรณีนี้มันเป็นแรงอัดเต็มๆเนี่ยนะครับมันเกิดจากว่าขาหลังตัวนี้มันจะรับแรงอัดเต็มๆนะครับตอนที่เหล็กเนี่ยเวลาวิศวกรเขาคำนวณเนี่ยนะครับกำลังของแรงอัดที่เป็นโครงสร้างเหล็กเนี่ยมันจะรับได้น้อยกว่าแรงดึงประมาณ 0.4 กับ 0.6 อะไรอย่างนี้นะต่างประมาณ 0.2 นะครับ 0.6 0.2 หาร 0.6 นะครับประมาณ 30% นะครับไอ้ด้านที่เป็นแรงอัดนี่แหละนะครับถ้าเกิดว่าเราถักตัวนี้ไม่ดีนะไม่ช่วยไปลดความยาวของเสานะถ้าเกิดว่ามันชะลูดมากๆหรือว่ามันยาวมากๆเนี่ยนะครับโครงสร้างมันจะบี้ลงท่อเนี่ยมันจะบี้ลงมาเลยอันนี้ต้องระวังนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยขาที่มันอยู่มองว่ามันเป็นขาเดียวเนี่ยมันจะรับเต็มๆนะแล้วทั้งสองกรณีนี้นะครับมันจะเกิดแรงคู่ควบหรือเกิดโมเมนต์ที่โคนเสาแน่นอนเพราะว่าโครงสร้างมันสูงและมันตั้งอยู่บนฐานอย่างเดียวนะครับงั้นโครงสร้างของฐานรากพวกนี้มันต้องออกแบบให้รับแรงคู่ควบที่เกิดจากโคนเสาแน่นอนแน่นอนนะครับมันจะไม่ใช่ฐานเดียวมันจะต้องเป็นฐานที่เสาเข็ม2ต้นนะครับหรือว่าเสาเข็มที่มันเป็นแถวคู่ๆกันอย่างนี้นะอยู่ข้างหน้าข้างหลังอะไรอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับพอมาดูเสา4ต้นบ้างเกิดกลับมาดูย้อนหลังก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้นะครับเดี๋ยวพอจบไลฟ์แล้วก็ช่างโรจน์ก็จะตัดเป็นคลิปสั้นๆนะครับก็คงใช้เวลาสักพักหนึ่งนะ <laughs> เดี๋ยวก็ใต้ YouTube นะครับก็จะมี เลขนาทีอะไรพวกนี้นะครับเป็น index ไว้ให้นะเผื่อเพื่อนๆมาดูย้อนหลังนะครับก็อยากสนใจเรื่องไหนก็คลิกเข้าไปดูที่ตรงช่วงเวลานะครับกดเข้าไปตรงคำอธิบายนะพอหล่นลงมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีนาทีแสดงอยู่นะครับเดี๋ยวช่างโรจน์จบไลฟ์แล้วก็จะไปทำไว้ให้นะครับมาดูที่สี่ขามาเข้าเรื่องกันต่อนะครับมันก็คือแรงลมเข้าทางด้านหน้าป้ายเหมือนเดิมนะแต่ว่าอันเนี้ยสมมุติว่าป้ายมันเยอะๆอย่างเงี้ยมันจะเข้าตรงป้ายเนี่ยเต็มๆคือช่วงเนี้ยมันรับลมเต็มๆนะครับไอ้ช่วงที่มันโป่งๆเนี่ยมันก็ โฟลว์ผ่านไปได้อยู่แล้วนะแต่ช่วงที่ไหนเป็นป้ายทึบๆเนี่ยแรงลมก็จะเข้าเต็มๆนะจะเข้าทางด้านหน้าด้านหลังแรงปฏิกิริยาที่ขาของป้ายเนี่ยมันจะเกิดเหมือนกันคล้ายๆกันคือว่าพอทางเข้าทางด้านหน้านะครับเสา2ขาหน้ามันจะเกิดแรงดึงลงนะครับ2ขาหลังก็จะดันขึ้นพอเข้าทางด้านหลังนะครับ2ขาหลังด้านแรงลมมันก็จะดึงลงนะครับ2ขาหลังมันก็จะดันขึ้นนะมันนั้นแรงมันจะเกิดเหมือนกันนะนั้น2กรณีนี้คือมันช่วยกันรับทั้ง2ท่อนะครับทั้งท่อหน้าท่อหลังท่อชุดหน้าท่อชุดหลังเนี่ยมันก็จะช่วยกันหารกันนะนั้นเวลาป้ายยิ่งสูงก็พยายามไปสังเกตได้เลยนะครับยิ่งตามห้างร้านใหญ่ๆนะส่วนใหญ่จะเป็น4ขาไม่งั้นก็จะเป็นขาเดียวเหล็กใหญ่ๆท่อใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะครับเขาจะไม่ใช้3ขากันนะครับ3ขาเนี่ยจะเห็นน้อยแล้วเมื่อก่อนเนี่ยจะเห็นอย่างพวกขาเต็นท์จะเห็นนะหรือว่าขาตั้งไฟนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วไม่ค่อยเห็นแล้ว3ขานี่จะไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับเหมือนเดิมนะครับฐานรากพวกนี้ก็คือต้องรับแรงคู่ควบที่โคนเสาด้วยเหมือนกันนะสรุปอย่างนี้นะครับ3ขานะครับต้องออกแบบให้รับแรงอัดแรงดึงด้วยขาเดียวให้ได้นะงั้นอย่างที่บอกนะครับ4ขานะครับจะมี2ขาช่วยกันรับพร้อมๆกันถูกไหมมันจะเข้าด้านหน้าเข้าด้านหลังนะครับเข้าด้านหน้า2ขาหน้าเป็นแรงดึง2ขาหลังเป็นแรงอัดเป็นแรงกดลงที่ฐานรากนะในกรณีที่3ขานะครับถ้าโครงสร้างมีความสูงเท่ากันรับแรงเท่ากันนะครับกรณีที่เป็น3ขาเนี่ยจะใช้หน้าตัดเหล็กที่มากกว่างั้นหมายความว่ามันจะเปลืองกว่านะพยายามหลีกเลี่ยงที่จะใช้เป็น3ขาจะดีที่สุดนะครับมันไม่สมมาตรไงแล้วก็มันรับแรงที่ไม่เท่ากันนะครับมันจะไม่มีทางเลยว่ามันจะให้เล็กกว่าหรือว่าประหยัดกว่าที่มันโครงสร้าง4ขานะครับ4ขามันอาจจะประกอบได้ยากกว่านะมันจะมีขั้นตอนมากกว่านะครับแต่ว่าการวิเคราะห์การคำนวณเนี่ยในทางทฤษฎีเนี่ยมันจะประหยัดกว่าแน่นอนนะครับประหยัดในเรื่องหน้าตัดเหล็กนะครับแต่ว่าในเรื่องการถักการทำโครงสร้างเนี่ยจริงๆมันก็เพิ่มโครงเหล็กถักเข้าไปอีกนะครับแต่ว่ามันก็มั่นคงแข็งแรงมากกว่านะบางทีห้างร้านอยากได้ป้ายแบบนี้ผู้รับเหมาหรือว่าช่างไปในละแวกแถวๆบ้านเฮ้ยก็ใช้3ขาไปเลยนะครับเพราะว่ายังไงเหล็กมันก็น้อยกว่ามันก็ถูกกว่าอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับในเรื่องทางทฤษฎีเนี่ยมันรับแรงเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอยากได้รับแรงเท่านี้มันจะไม่ถึงเอานะครับเพราะว่าหน้าตัดมันไม่สมมาตรนะอย่างน้อยเนี่ยมันต้องรับแรงได้ด้วยขาเดียวมันโหมันก็ลำบากนะบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าแรงมาไม่ตรงกับทิศทางของป้ายเนี่ยมันเกิดว่าเข้าเฉียงเฉียงเนี่ยมันเกิดการบิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดเป็นว่าแทนที่มันจะช่วยกัน4ขามันกลายเป็นว่าขาเดียวต้องไปรับแรงบิดมันก็อันตรายนะครับอันนี้ต้องคอยระวังนะครับ